สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผม เมื่อนี้ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหยวนเนาะพี่น้อง ของเซียนหยวนนี่เลขวิ่งมานํกันพี่น้อง ศูนย์กับห้าจับคู่บ่เขามีหอดแค่ศูนย์สี่พี่ศูนย์ห้าเป็นเลขวิ่งรูด ส่วน อันนี้ก็มีแต่สามห้า เลขออกสามสอง นี่พี่น้องผลมือวันศุกร์ ผลมือวันศุกร์มันออกสองศูนย์ห้าล่างก็คือสามสอง ของเซียนหยวนนั่น เลขวิ่งลูดมาน้ำกันได้พี่น้องได้บ่เขาจับคู่บ่เขา เอามาตามกันต่อพี่น้องมาแรกนี่ สองทุ่มครึ่งเอาอยู่ใส่ละ ของเซียนหยวน มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
จะไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ดทั้งใดเนาะ
ฮะ
เก็บเห็ดที่ไปกับผู้ใด
กับยายสาวกับผู้จัด
เขาไปแล้วสมอ
เออเจี๊ยบมึงบ่ไปบ่
โอ้ย เอาพี่น้องเอิ้นกันดิ
ฮะ
เอิ้นกันไปเก็บเห็ด
เอามึงก็แต่งลงมาเถอะแม่
ไปเก็บเห็ดขี้อ้อย ลงน้ำตาล วันที่ยี่สิบเจ็ด เอา วันจันทร์ได้พี่น้องนะ เสียงโวยวายเกลียวกาว เก็บเห็ดขี้อ้อยโลกน้ำตาล เซียนหยวน
ออกไปหาข้างนอกเด้อ
วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง หนึ่ง หนึ่งกับห้า อย่ามานำกันได้ล่ะงวดวันหนึ่งกับศูนย์ห้ามานำกัน งวดนี้หนึ่งกับห้า ของเซียนหยวนนี่สิบ่มี เลขวิ่งรูดนี่สิบ่มีตัวเน้นได้พี่น้อง เพิ่นบ่เคยเน้นบ่เคยกลมให้ สองหนึ่ง จับคู่สองหนึ่ง โอ้งวดนี้จับให้ไว้หนึ่งหา เห็นมานำกัน หนึ่งหก สี่สาม เก้าสี่
เอาไปแต่แม่มันสวย
ห้า ห้าเจ็ด หกเก้า ห้าแปด หกเจ็ด หกเจ็ดหกแปด โอ้ จัดเต็มได้สิบ สิบเอ็ดคู่ตัวนี้ หกสี่ ชุด จัดชุดเต็มได้สิบเอ็ดคู่เลยตัวนี้ แต่หลายตัวกับเพิ่นก็มีตัวเน้นให้ได้พี่น้องได้อ ก็มีตัวเน้นให้ ของเซียนหยวนส่วนมากที่เขาตัวเน้นตัวเน้นของเพิ่นอยู่เด้ มาเบิ่งตัวเน้นของเพิ่นหน่อยนี่ เพิ่นเน้นให้หนึ่งห้า เก้าสี่ เจ็ดห้า หกเก้า สี่คู่นี่พี่น้องแม่นบ่สี่คู่ สี่คู่นะพี่น้องเด้อ สิบเอ็ดคู่ <coughs> เพิ่นเน้นให้สี่คู่ สิบเอ็ดคู่เน้นสี่คู่ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวนลาวพัฒนาของเซียนหยวน มื้อแรกในสองทุ่มครึ่ง บนล่างเพิ่นให้วิ่งหนึ่งกับห้า ส่วนจับคู่กับสองหนึ่งหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหก สี่สามเก้าสี่ห้าเจ็ด หกเก้า ห้าแปด หกเจ็ดหกแปดหกสี่ สิบเอ็ดคู่เพิ่นเน้นให้สี่คู่หนึ่งห้า เก้าสี่เจ็ดห้าแล้วก็หกเก้า เลขมันซับกันไปซับกันมามันหลดอ่านยากเนาะพี่น้องเนาะมันบ่ได้เลี่ยงกัน มันบ่ได้เลี่ยงบ่ได้บ่ได้เลี่ยงเลข มันอยู่คนละหม่อง คนละตัวมันหลด บ่คล่องปานใดเนาะพี่น้องอ่านยาก มาเบิ่งลายมือของเพิ่นเนี่ย เพิ่นเน้นให้สี่คู่สี่หางเลยพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่คือลายมือของเซียนหยวนนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นนี่อยู่ข้างล่างสุดนี่หนึ่งกับห้านี่เห็นบ่ เป็นหนังสือพ่อจางๆพ่อล่างๆนี่แหละ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ได้ ถ้ามากระจัดตะขัดกระพานได้ ขอบคุณเซียนหยวนหลายๆครับผมมาแรงให้พี่น้องเอา โชคหมานกันสู่ผู้สุคนที่เบิ่งคลิปนี้เฮงๆรวยๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม